Check one two two three check โหล โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเทสแอมป์อะไรวะ TB21 กับอะไรนะ AMP นะครับผม AMP นะครับ เป็นใส่ปรีไมค์นะครับผมเนาะ ก็ลูกค้าบอกให้ต่อตัวนี้นะครับผม ก็จัดไปเลยครับผมเนาะ แบบสุดๆนะครับ ก็มาลองไมค์ให้ทุกคนดูนะครับผมเนาะ เราเปิดเพลงไปได้นะครับผม เราต้องตัดมิวต์ก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาเราหยุดเพลงในโทรศัพท์ มันก็จะไม่สามารถพูดไมค์ได้ อันนี้สามารถพูดไมค์ได้นะครับ คือหยุดเพลงในโทรศัพท์แล้วนี่ หยุดเพลงในโทรศัพท์แล้วก็อันนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ จะได้แบบง่ายๆไปเลยนะครับ จะได้แบบจบจ๋าๆเนาะ ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะลองหยุดให้ทุกคนดูนะ ปึ๊บ ใช่ไหม ก็สามารถคุยได้ครับผมเนาะ เราจะลดตรงนี้ก็ได้ครับผมนะครับ ลดตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เราเร่งอยู่ตรงปรีไมค์แล้วนะครับ
Check one two two three check โหล โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Check one two two two
เสียงดีครับผมนะครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็เร่งเพลง แล้วก็อันนี้เร่งก่อนก็ได้ เร่งนิดๆนะครับ แล้วก็เปิดเพลงนะครับผม เนี่ย ได้นะครับ
Check one two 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 three หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ Check one two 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 three Check one two two
เสียงดีนะครับผมเนาะ
เสียงดีเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับผมเนาะ ใครที่ชอบก็สั่งจองกันมาได้ครับ โอเคครับผมครับ เช็ค